ขอบคุณนะคะ คุณประการนะคะที่ส่งของมาให้เด็กๆนะคะ มีทั้งอาหารนะคะ นี่ประการส่งมาให้นะคะ แล้วก็ มีอาหารเด็กด้วยนะคะ มีอาหารนี่ค่ะ อาหาร เม็ดนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะประการ นะคะ ประการส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้เด็กๆ ชาบ ชาบชาบนอนหลับนี่ประการส่งของขนมมาให้ ส่งอะไรมาให้หนูนะลูกฮะเอ๊ะ ส่งอะไรมาครับอูนอนหนูกำลังนอนเลยครับแม่หนูกำลังนอนเลยครับ โอ้นี่ประการส่งอาหารมาให้หนูอะลูก เห็นไหม เห็นไหม <laughs> กำลังนอนชาบอกว่าหนู ขอบคุณประการหน่อยเร็วขอบคุณประการหน่อยเร็วขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับไอ้กล้วยแขกไปนอนไหนลูกนู่นกล้วยแขกไปนอนกับทวดทางนู้นนะคะ เจ้าแขกเดี๋ยวไปดูเจ้าแขกนะคะ สวัสดีค่ะชีวิตบ้านๆบ้านออยสวัสดีค่ะคุณรัชนีสวัสดีค่ะ ขอบคุณประการมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับของฝากเด็กๆนะคะแล้วก็มีคุกกี้ด้วยนะคะนี่วู้ เยอะเลย เยอะเลย อุ่นๆนะกำลังนอนนะคะ นี่ค่ะประการส่งมาให้แล้วก็มีสเปรย์ด้วยนะคะมีสเปรย์ กันยุงนะคะ นี่ค่ะมี อาหาร เม็ดนะคะนี่อาหารเม็ด2ถุงนะคะ2ถุง แล้วก็สเปรย์ค่ะนี่สเปรย์นะคะสเปรย์สำหรับกันยุงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะประการขอบคุณมากๆค่ะ นะคะแล้วก็มีคุกกี้ด้วยนะคะมีคุกกี้ด้วย มีคุกกี้ด้วยประการส่งมาให้กล่องเลยนะคะประการทำเองนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะประการขอบคุณมากๆเลยค่ะก็จะเอาไปแบ่งประการบอกว่าเอาไปแบ่งป้ายินด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไปแบ่งนะคะ นี่ค่ะ คุกกี้น่ากินมากๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะส่งมากล่องนะคะส่งมา <laughs> นี่ค่ะ โหตั้ง5กล่องแน่ โหคุกกี้5กล่องเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะประการเนี่ย แล้วก็สเปรย์ด้วยนะคะสเปรย์นะคะสเปรย์สำหรับกันยุงนะคะฉีดให้น้องๆได้นะคะฉีดให้น้องๆด้วยนะคะแล้วก็อาหารนะคะอาหาร2ห่อนะคะ2ห่อเลยนะคะเป็นเพดิกีนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะให้ประการมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะป้า คุกกี้อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ เหมือนของขวัญปีใหม่เลยนะคะป้าการนะคะ ส่งมาให้เด็กๆนะคะ ส่งมาให้เด็กๆ นี่ค่ะ พากันไปไหนหมด อ้าว สงสัยดุกดิกออกไปข้างนอกแน่เลย เดี๋ยวก็มานะคะ ส่วนนี่ค่ะ เด็ก เจ้าแขกนอนหลับ เจ้าแขกนอนหลับ คุณแม่สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เจ้าแขกนะคะ เจ้าแขกกำลัง โอ้ พี่ดุกดิกอยู่นี่ ไม่นึกว่าหนูไปไหนนะคะ พี่ดุกดิกก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ประการส่งของมาให้หนูนะลูก ประการส่งอาหารมาให้พวกหนูนะลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ประการก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ ดุกดิกขอบคุณนะคะ ส่วนเจ้ากล้วยแขกก็นอนหลับนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ลูกสี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <chuckles> ดูนะคะ โอ้โห กำลังนอนหลับเลย วันนี้จะพาหนูไปฉีดวัคซีนนะลูก เอ๊ะ ไปฉีดวัคซีนเข็มสอง พาไปฉีดวัคซีนยาวแล้วนะคะนี่ ยาวแล้วดูนะคะ ดูแขนค่ะ จะเป็นหนุ่มแล้ว จะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง ยังไม่ถึง3เดือนเลย ยังไม่ถึง3เดือนเลย ทำไมตัวโตจัง นะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ กุ้ยเขียวว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ป้าแขกว่าขอบคุณป้าการครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห นี่ท่านอนเขานะคะ ท่านอนของเจ้าแขกนะคะ ท่านอนประจำ <chuckles> ท่านอนประจำเลยของเขาเนี่ย ดู <chuckles> ท่านอนของเขานะคะ <chuckles> เจ้าดุกดิกก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ดูสิ นะคะ มันเคย โอ้นู่นนอนหรือโต๊ะ นอนหรือโต๊ะ นอนหรือเตียง นอนหรือเตียง น้องหอยนอนหรือเตียง ฉาบก็กำลังนอนนะคะ พี่เจ้าอี้ก็กำลังนอนนะคะ โอเค ได้เยอะเลยนะคะ ประการใจดีมากๆเลย ประการส่งมาให้2รอบแล้วนะคะ รอบแรกก็เป็นอาหารเม็ด4ห่อนะคะ 4ถุงเลยนะคะ ที่ประการส่งมาให้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ วันนี้ส่งอาหารเม็ดมาให้ แล้วก็มีสเปรย์นะคะ สเปรย์กันยุงให้น้องๆด้วยนะคะ แล้วก็มีคุกกี้นะคะ มีคุกกี้ประการส่งมาให้นะคะ ขอบคุณ ป้าการมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่เมตตาเด็กๆ แล้วก็ส่งขนมส่งอาหารให้เด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวออยก็จะเอาไปแบ่งน้องกล้วยไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวออยจะแบ่งแล้วก็เอาไปให้น้องกล้วยไข่กล้วยปิ้งด้วยนะคะ แบ่งๆกันนะคะ ทานด้วยกันนะคะ เด็กสมาชิกอันนี้ก็จะเอาไปแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวออยจะเอาไปน้องด้วยนะคะ ไปให้น้องปากกล้วยนะคะ ที่ น้องชาเย็นกับน้องกาแฟนะคะ แล้วน้องกล้วยปิ้งและน้องกล้วยไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวออยก็จะไปแบ่งกันนะคะ ให้น้องได้สเปรย์ฉีดนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ทางนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะป้าการ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจ แล้วก็การติดตามรับชมคลิปทุกคลิปเลยนะคะ พี่ๆ FC น่ารักมากๆเลยค่ะ ที่ เป็นกำลังใจให้แม่ออยแล้วก็ให้กับเด็กๆนะคะ คอยคอมเมนต์นะคะ คอยทักทาย คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่ ให้กำลังใจแม่ออยนะคะ แม่ออยก็มีกำลังใจในทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆได้รับชมความน่ารักของน้องๆนะคะ ออยก็จะตามนะคะ ตามน้องๆตั้งแต่ เล็กๆจนโตเลยนะคะ จนกว่าน้องจะ ไม่อยู่กับเรานะคะ จะให้พี่ๆได้เห็นนะคะ ว่าน้องๆเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้น้องพัฒนาการของน้องเป็นยังไง ตอนเด็กๆจนถึงตอนเป็นหนุ่มตอนโตนะคะ เป็นยังไงบ้าง สมาชิกยังอยู่ครบไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้สมาชิกยังอยู่ 8 ตัวนะคะ ส่วนตัวหนึ่งก็ไปดาวแล้วนะคะ ก็แม่ออยก็ได้ไปเยี่ยมเยียนบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้จะพาน้องไปฉีดวัคซีนนะคะ จะช่วยทุกตัวนะคะ จะฉีดวัคซีนให้น้องทุกตัวนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเด็กๆนะคะ เป็นปีใหม่ให้กับเด็กๆเนาะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะออยก็ต้องขอจบก่อนนะคะ ต้องเตรียมตัวแล้วนะคะ ใกล้เวลาแล้วค่ะ ต้องเตรียมตัวพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆจากประการนะคะ ที่ส่งมาให้2รอบแล้วนะคะ ส่งมาให้เด็กๆเอ็นดูเด็กๆทุกตัวเลยนะคะ เด็กปากกล้วยทุกตัวประการบอกว่า ให้แบ่งๆกันนะคะ แล้วก็เอาคุกกี้ไปให้ พี่ยินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวออยจะเอาไปแบ่งให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ เดี๋ยวออยจะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ